วิธีการติดตั้งกระเป๋า P T Pocket ครับ กด Play Store ครับ แล้วก็ค้นหา ที พี TP Pocket ครับ กดเข้าไปครับ ตัวแรกครับ TP Pocket ครับ กดติดตั้งครับ ระบบก็จะโหลดครับ สดเสร็จครับ เราเปิดข้างล่างครับ เปิดเข้าไปเลยครับ เปิดครับ แล้วก็อนุญาตครับ แล้วก็ฉันมีบัญชีอยู่แล้วครับ มีสองฟังก์ชันครับ ให้เราเลือกครับ ถ้ามี สิบสอง วลีแล้วก็เอามาฉันมีบัญชีอยู่แล้วครับ กดเข้าไปแล้วก็เอา สิบสอง วลีมาวางครับ แต่ถ้าไม่มีครับ ในที่นี้เราจะเป็นการสร้างกระเป๋าใบใหม่ครับ เราจะใช้คำว่าไม่มีบัญชีครับ เรากดเข้าไปครับกับคำว่า บี เอ็น บี Chain ครับ แล้วก็สร้างกระเป๋าสตางค์ครับ แล้วก็ตั้งชื่อกระเป๋าครับ ให้เรียบร้อยครับ ตั้งรหัสผ่านสอง <coughs> สองครั้งให้เหมือนกันครับ นะครับ ข้างล่างก็ตั้งให้เหมือนกันครับ ตั้งให้เหมือนกันครั้งสองครั้งครับ แล้วก็เครื่องหมายถูกครับ แล้วก็ แล้วกดสร้างคำว่าสร้างกระเป๋าครับ ครับเข้าใจแล้วครับ แล้วก็กดเครื่องหมายถูกครับว่า <coughs> หากฉันทำนับสองวลีหายครับ ทรัพย์สินของฉันก็จะหายไปด้วยครับ ก็อ่านอ่านให้เข้าใจครับ หากฉันแชร์วลีให้กับคนอื่น คนอื่นก็สามารถขโมยของฉันไปได้ เหรียญของฉันไปได้ครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็ฉันมีความรับผิดชอบในการการเก็บให้ปลอดภัยครับ ตรงนี้ครับ ทุกคนต้องรู้ครับ กับตรงนี้ครับว่ามันสำคัญยังไงครับ สิบสอง วลีครับ กดสร้างตัวช่วยจำครับ แล้วก็กดรูปวิดีโอครับ แล้วก็ ใช้โทรศัพท์ถ่ายรูปเอาหรือว่าจดเอาครับ สิบสอง ตัวครับ สองวลีครับ <coughs> แล้วกดคำว่าสำรอง สิบสอง ข้อมูลครับ ตอนนี้ก็ป้อนทีละตัวครับ หมายเลขหนึ่งคืออะไรครับ หมายเลขหนึ่งคือ ตามรูปตามที่เราบันทึกไว้ครับ ก็กดทีละตัวครับ ทีละตัวครับ กดทีละตัวครับ <coughs> จดทีละตัวจนครบ สิบสอง ตัวนะครับ ให้มันให้มันตรงกันกับที่เราบันทึกไว้นะครับ ที่เราจดจดไว้หรือว่าถ่ายรูปไว้นะครับ ครับก็ยืนยันเลยครับ เสร็จแล้วยืนยันครับ กระเป๋าที่เราทำครับก็จะกดสร้างสำเร็จครับ กดออกเลยครับ ทีนี้กดไปทีละสเต็ปครับนี่ครับกระเป๋าเราก็จะสร้างสำเร็จครับ เรากดที่สีดำๆครับ บี เอส ซี ครับหนึ่งครับ ถ้าเราตั้งถ้าเราตั้งชื่อครับนะครับ เหรียญก็จะโชว์หน้ากระเป๋าเราครับทีนี้ครับหน้าครับเสร็จขั้นตอนนี้เสร็จสมบูรณ์ครับ ครับผมเราเปิดอย่างนี้เลยครับ